สวัสดีครับ พบกับครูนิพนธ์อีกครั้งนะครับ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ ทุกๆวันในตอนเช้า ครูก็จะต้องผ่านการคัดกรองอุณหภูมิร่างกายก่อนครับ อุณหภูมิร่างกายของคนปกติก็จะอยู่ที่ระหว่าง 36 ถึง 37 องศาเซลเซียสครับ ส่วนคนที่มีไข้ก็จะมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วอุณหภูมิคืออะไรครับ นักเรียนทราบมาแล้วใช่ไหมครับว่าอนุภาคของของแข็งจะสั่นอยู่กับที่ ส่วนอนุภาคของของเหลวและก็แก๊สจะสามารถเคลื่อนที่ได้ครับ การสั่นแล้วก็การเคลื่อนที่ของอนุภาคนี่แหละครับทำให้เกิดพลังงานความร้อนในสสาร เราไม่สามารถวัดพลังงานความร้อนในสสารนี้ได้โดยตรงนะครับ แต่เราสามารถวัดระดับพลังงานความร้อนของสสารได้ ด้วยการวัดอุณหภูมิ โดยใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบต่างๆครับ เช่น เทอร์โมมิเตอร์แบบแท่งแก้ว เทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรด เทอร์โมคัปเปิล สสารที่มีอุณหภูมิสูง ก็แสดงว่ามีระดับพลังงานความร้อนสูงครับ ส่วนสสารที่มีอุณหภูมิต่ำ ก็จะแสดงว่ามีระดับพลังงานความร้อนต่ำ ความร้อนเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนมากเลยนะครับ เรามาดูสถานการณ์นี้กันนะครับ นักเรียนคนไหนทำกับข้าวเป็นบ้างครับ หลายคนอาจจะทำกับข้าวไม่เป็น แต่ครูเชื่อว่าอย่างน้อยต้องเคยต้มไข่ หรือต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นนะครับ วันนี้เราจะมาช่วยกันทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานกันครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เปิดไฟให้ความร้อนกับน้ำครับ แต่เนื่องจากวันนี้นะครับ เรามีเวลาค่อนข้างจำกัด นักเรียนช่วยครูคิดนิดนึงนะครับว่าทำอย่างไรดีเราถึงจะต้มน้ำหม้อนี้ให้ร้อนได้เร็วที่สุดครับ หลายคนอาจจะเสนอมานะครับว่าเราก็ต้องใช้ไฟแรงขึ้นครับ หรือหลายคนอาจจะเสนอว่าใช้น้ำให้น้อยลงครับ จากสถานการณ์การต้มน้ำเมื่อกี้นะครับ เราก็พอจะตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ซึ่งก็คือความแรงของไฟที่ใช้ต้มใช่ไหมครับ แล้วก็ปริมาณน้ำครับ แต่คราวนี้นะครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ทักษะแล้วก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อช่วยกันตอบคำถามที่ว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ปัจจัยแรกที่เรานึกถึงก็คือ ความแรงของไฟใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือปริมาณความร้อนที่สสารได้รับครับ เราไปดูการทดลองนี้กันครับ
ใส่น้ำ 60 ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในบีกเกอร์ 2 ใบ วัดอุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 ก่อนที่จะให้ความร้อน จากนั้นให้ความร้อนแก่น้ำในบีกเกอร์ใบแรก ให้ความร้อนด้วยเทียน 1 เล่มเป็นเวลา 3 นาที วัดอุณหภูมิของน้ำทุกๆ 30 วินาที ทำเหมือนกันกับบีกเกอร์ที่ 2 แต่ให้ความร้อนแก่น้ำในบีกเกอร์ด้วยเทียนไข 2 เล่ม นำข้อมูลที่ได้ไปเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา
จากผลการทดลองนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าน้ำในบีกเกอร์ที่ได้รับความร้อนจากเทียนไข2เล่ม มีอุณหภูมิสูงขึ้นมากกว่าน้ำในบีกเกอร์ที่ได้รับความร้อนจากเทียนไขเพียงแค่1เล่มครับ เนื่องจากเทียนไข2เล่มเนี่ยจะให้ปริมาณความร้อนมากกว่าเทียนไข1เล่ม ดังนั้นตอนนี้เราตอบได้แล้วนะครับว่าปริมาณความร้อนที่สสารได้รับ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ถ้าปริมาณความร้อนมาก อุณหภูมิของสสารก็จะเพิ่มขึ้นมากครับ เรามาดูปัจจัยที่2นะครับที่คาดว่าน่าจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ซึ่งก็คือมวลของสสารครับ ในการทดลองนี้เราจะศึกษามวลของน้ำครับ เราไปดูการทดลองกันครับ
ใส่น้ำ 75 ลูกบาศก์เซนติเมตร และ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในบีกเกอร์แต่ละใบ วัดอุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 ก่อนที่จะให้ความร้อน จากนั้นให้ความร้อนแก่น้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 ด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์เป็นเวลา 5 นาที บันทึกอุณหภูมิของน้ำทุกๆ 1 นาที ทำเหมือนกันกับบีกเกอร์ที่ 2 โดยให้ความร้อนด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ชุดเดิม นำข้อมูลที่ได้ไปเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา
จากผลการทดลองนะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เมื่อให้ความร้อนในปริมาณที่เท่ากันแก่น้ำที่มีมวลต่างกัน น้ำในบีกเกอร์ที่มีมวลน้อยกว่า จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมากกว่าครับ ดังนั้นตอนนี้เราสามารถตอบได้แล้วนะครับว่า มวลของสสารมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ถ้ามวลของสสารน้อย อุณหภูมิของสสารก็จะเพิ่มขึ้นมากครับ นักเรียนคิดว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมครับ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสาร นักเรียนเคยลองคิดไหมครับว่า ถ้านักเรียนไม่ต้มไข่ในน้ำแต่ไปต้มในของเหลวชนิดอื่น ของเหลวชนิดนั้นๆ จะร้อนขึ้นเร็วกว่าหรือช้ากว่าน้ำครับ
ใส่น้ำและกลีเซอรอล 75 กรัม ลงในบีกเกอร์แต่ละใบ วัดอุณหภูมิเริ่มต้นของของเหลวทั้งสองในบีกเกอร์ ก่อนที่จะให้ความร้อน จากนั้นให้ความร้อนแก่น้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 ด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์เป็นเวลา 3 นาที บันทึกอุณหภูมิของน้ำทุกๆ 30 วินาที ทำเหมือนกันกับบีกเกอร์ใบที่ 1 โดยให้ความร้อนด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ชุดเดิม วัดอุณหภูมิของกลีเซอรอลทุกๆ 30 วินาที นำข้อมูลที่ได้ไปเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา
จากผลการทดลองนะครับ เราจะพบว่าเมื่อให้ความร้อนในปริมาณที่เท่ากันแก่น้ำและก็กลีเซอรอลที่ต่างก็มีมวลเท่ากัน กลีเซอรอลจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมากกว่าน้ำครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็ตอบได้แล้วนะครับว่าชนิดของสารก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ถ้าสารต่างชนิดกันที่มีมวลเท่ากัน แล้วก็ได้รับปริมาณความร้อนที่เท่ากัน สารแต่ละชนิดจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแตกต่างกันครับ จากการทดลองทั้ง 3 ตอนนะครับ เพื่อศึกษาว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสาร ถึงตอนนี้แล้ว นักเรียนช่วยครูสรุปนิดนึงนะครับว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลครับ ปัจจัยแรกก็คือ ปริมาณความร้อนที่สสารได้รับครับ ถ้าปริมาณความร้อนมาก อุณหภูมิของสสารก็จะเพิ่มขึ้นมากครับ ปัจจัยที่ 2 ก็คือ มวลของสาร ถ้ามวลของสารมาก อุณหภูมิของสสารก็จะเพิ่มขึ้นน้อย ปัจจัยที่ 3 ก็คือ ชนิดของสารครับ ถ้าสารต่างชนิดกัน ได้รับปริมาณความร้อนที่เท่ากัน สารแต่ละชนิดจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแตกต่างกันครับ ในการทำให้สสารต่างชนิดกันที่มีมวล 1 หน่วยเท่ากัน มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 หน่วยเท่ากัน จะใช้ปริมาณความร้อนที่แตกต่างกันครับ ปริมาณความร้อนนี้เราจะเรียกว่าความร้อนจำเพาะของสาร ความร้อนจำเพาะของสารมีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส หรือจูลต่อกรัมองศาเซลเซียส ค่าความร้อนจำเพาะนะครับเป็นค่าเฉพาะตัวของสาร เช่น ความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่า 1 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส หรือ 4.18 จูลต่อกรัมองศาเซลเซียส ก็แสดงว่าถ้าเราต้องการให้น้ำมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส เราก็จะต้องให้ปริมาณความร้อนไป 1 แคลอรี่ หรือ 4.18 จูลครับ สารต่างชนิดกันจะมีความร้อนจำเพาะที่แตกต่างกัน สารที่มีความร้อนจำเพาะน้อย เช่น ทอง ต้องการปริมาณความร้อนเพียงเล็กน้อย เพื่อทำให้สารนั้นมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส ส่วนสารที่มีความร้อนจำเพาะมาก เช่นน้ำ ต้องการปริมาณความร้อนมาก เพื่อทำให้สารนั้นมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียสครับ จากตารางเราลองมาตอบคำถามนี้กันนะครับ ถ้าต้องการให้แก้วและก็กลีเซอรอลที่มีมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส จะต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าใดครับ จากตารางค่าความร้อนจำเพาะของสารนะครับ ถ้าเราต้องการให้แก้วมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส เราก็จะต้องใช้ปริมาณความร้อน 0.2 แคลอรี่ หรือ 0.84 จูลครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการให้กลีเซอรอลมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส ก็จะต้องใช้ปริมาณความร้อน 0.58 แคลอรี่ หรือ 2.43 จูลครับ ที่ผ่านมานะครับ เรามักจะยกตัวอย่างกรณีที่สสารเพิ่มอุณหภูมิเมื่อได้รับความร้อน และถ้าสสารสูญเสียความร้อนล่ะครับ อุณหภูมิจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ เมื่อสสารสูญเสียความร้อน สสารก็จะมีอุณหภูมิลดลงครับ เช่น เราวางน้ำร้อนไว้ที่อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิของน้ำร้อนก็จะค่อยๆลดลง เนื่องจากน้ำสูญเสียความร้อน การที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณความร้อนที่สสารได้รับหรือสูญเสีย ขึ้นอยู่กับมวลของสาร แล้วก็ขึ้นอยู่กับความร้อนเฉพาะของสารนั้นๆครับสำหรับวันนี้นะครับ เราเริ่มที่สถานการณ์ง่ายๆในการต้มน้ำใช่ไหมครับ จากนั้นเราสามารถออกแบบการทดลองเพื่อตอบคำถามที่ว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสารครับ ในครั้งต่อไปเราจะมาดูกันว่าปัจจัยเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราจะสามารถเขียนสมการเพื่ออธิบายความสัมพันธ์เหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ ครั้งหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ